สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดโจอี้นะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับ ไม่มี 8 ไม่มี 6 แล้วก็ไม่มี 5 ทุกท่าน งวดนี้หลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 48205 ทางเดินเลขของอาจารย์สูตรนี้ 3 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 2 ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 5 ตัวของแอดโจอี้ งวดใหม่ได้ 48205 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง เด่นล่างของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ งวดก่อนมีเลข 6 นะครับ หวยออก 63 ย้อนไปงวดแนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 5 งวดที่ออก 50 แล้วก็งวดที่ออก 26 แนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 6 นะครับ สูตรล่างของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 47012 ทุกท่าน 47012 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 10 บนสายเหนียวนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 6 อยู่นะครับทุกท่าน 6 ก็เข้าหลัก 10 หวยออก 865 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 5 นะครับ งวดที่ออก 852 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ 0126934 นะครับ 0126934 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนสายแข็งนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 5 อยู่นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 2 งวดที่ออก 852 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3798124 นะครับ 3798124 มาต่อกันที่แนวทางเด่นบน 2 สูตรมัดรวม จะได้เป็นแนวทางคู่สลับบนสูตรคำนวณของแอดฝนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ สูตรเด่นบน 2 สูตรนี่หลุดทั้ง 2 สูตรเลยทุกท่าน ไม่มี 8 ไม่มี 6 แล้วก็ไม่มี 5 ชุดมัดก็เลยหลุดไปนะครับ ย้อนไปอีกงวด ชุดคู่สลับของอาจารย์นี่เข้าทั้ง 3 คู่เลยนะครับ งวดที่ออก 852 ทุกท่าน 2 งวดหลังสุดก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สูตรเด่นบนสูตร 1คำนวณได้ 2 3 4 5 สูตร 2 ได้ 5 6 7 0 ส่วนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 5 ชุดที่มัดได้ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ใครชอบก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรเด่นล่างแอดฝนคำนวณได้ 6 7 0 3 ก็เข้า 2 ตัวนะครับ มีเลข 6 กับเลข 3 ทุกท่านหวยออก 63 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิมนะครับ ก็คือ 6703 งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 68 นะครับ สู้สัญจรจังหวัดตราด มาต่อกันที่แนวทาง 10 บน เลขเด่นแบบ 2 ตัวของอาจารย์คูเมือง งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ 4 กับ 0 หลุดไปทุกท่านหวยออก 865 สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 กับ 0 ได้เลขตัวเดิมนะครับทุกท่านได้ 4 กับ 0 แนวทาง 10 บน ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมืองนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบนสัญจรนะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 3 ตัวทุกท่านก็คือ 806 นะครับ 806 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทาง 10 บนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัวของไอ้สมุดบันทึก งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 9 ก็จะมีเลข 6 นะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 8 6 5 6 3 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5678 นะครับ 5678 ทุกท่าน แนวทาง 10 บนของแอดสมุดบันทึก ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ 10 หน่วยล่างนะครับ หรือว่าเด่นล่างทุกท่านสูตรเดียวกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวทุกท่าน มี 3 กับ 6 นะครับหวยออก 63 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 0 เข้าหลักหน่วย งวดที่ออก 50 สองงวดหลังสุดเข้านะครับสำหรับสูตรคำนวณด้านล่างสูตรนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 801 ทุกท่าน 801 ตามนี้นะครับแนวทางของแอดสมุดบันทึก ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 ทุกท่านได้ 9 ตัวเดียว 2 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 5 ชุดนะครับ มี 90 91 93 95 แล้วก็ 97 3 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดทุกท่าน ได้แก่ 690 693 แล้วก็ 697 นะครับ 690 693 แล้วก็ 697 วันที่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ วันที่ 1 เดือน 9 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดประชานะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 4 ชุดนะครับ มี 92 29 94 แล้วก็ 49 นะครับ 92 29 94 49 เมื่อวันที่ 1 กันยายน มาต่อกันที่แนวทางของแอดตูนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 96 นะครับ 96 ชุดเดียว 2 ตัวถัดลงมาก็จะมี 94 95 แล้วก็ 54 3 ตัวอยู่ด้านล่าง 2 ชุดนะครับ ได้ 596 กับ 496 ทุกท่าน 596 กับ 496 แนวทางของแอดตูน มาต่อกันที่แนวทางของแอดเศษคมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างตัวเด่นคำนวณได้ 0 ตัวเดียวทุกท่านสำหรับชุด 2 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 04 กับ 05 นะครับ 04 กับ 05 ต่อมาก็จะเป็นขนมไทยด้านบนนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 นะครับ ได้ 4 2 ตัวมี 45 กับ 46 นะครับ 45 กับ 46 มาต่อกันที่แนวทางของแอดปลายฝันในความทรงจำใบนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวมาได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ เอามาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางนะครับ ดึงชุดเด่นเอา ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเทพนะครับ 1 กันยา 68 ข้อมูลด้านบนครับ 3 ตัวของอาจารย์คำนวณได้ 670 570 679 แล้วก็ 579 2 ตัวมี 70 กับ 79 ข้อมูลล่างของอาจารย์คำนวณได้ 58 ชุดเดียวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดวินะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 3 ตัวรอง 0 กับ 7 คู่บนก็จะมี 30 37 70 97 เด่นล่างได้ 7 ตัวรอง 5 กับ 8 นะครับ คู่ล่างมี 85 75 78 แล้วก็ 50 คำนวณดับบนของอาจารย์ได้ 9 ทุกท่าน แนวทางของแอดวิก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ